หนึ่ง
บนสองสามมาพูดด้วยว่าหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
พูดเลยสวัสดี
สวัสดีครับพบกับมาร์คใน แสนเสนากุลโช Channel นะครับ วันนี้ครั้งนี้พบกับ LINE Rangers นะครับ แตะเลยล่ะ รับรูบี้ ไม่ต้องดู อูอะเอเออะเอ This is a LINE Ranger
ไม่มีไม้ที่
ทำเองได้เสร็จแล้วจ้ะอีกอันหนึ่ง
รางวัลที่เราลงทะเบียนให้ไปไหนกันหมด
อย่าพูดนะไปซุ่มซุ่ม
นี่
ซุ่มซุ่มไงซุ่มไง
มีแค่หกสิบนะครับ อ่า ไปสุ่มกัชชากัน
ขอทำเอง เพราะว่าหายไปเที่ยว
ไปนานเพราะไปเที่ยวนะครับ
พูดนะ
ที่หายไปนานเพราะไปเที่ยวนะครับ อ่า สุ่มกัชชา อุปกรณ์ ผมจะเปิดเสียงนะครับ
ผมยังพูดยังไม่จบเลยคุณ ผมกำลังจะพูดว่า สวยมาก ตรงไหน
นี่คือเสียง LINE Rangers นะ เออ
ไหนๆคุณก็ลงทุน ในการที่ซื้อกิจการของพ่อแพรไหมไปแล้ว หรือว่าคุณทำแบบนี้
มัน
มีแผนอะไรหรือเปล่า
มันเลียนแบบอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ได้ Ranger ใหม่นะ มา อย่างแรกเลย ได้ ได้ ตัวใหม่ เอาอีกครั้งอีกครั้ง ตัวใหม่ ตัวใหม่ ตัว skill ตัวใหม่ skill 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 ตัวใหม่ เอา what the fuck say คุณแม็กกี้ตอนนี้นะครับ โอ้โห ฟินเฟอร์
แล้วอ่านหนังสือหรือเปล่าเนี่ย หืมแล้วไอ้ไอ้เมื่อกี้ทำไอ้นั่นยัง
ทำแล้ว
ทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
อ่าแล้วทำแล้วทำ
ทำนี่ไง
ทำอะไรทวนอะไรทำตักอะไรอ่ะ
ทำแล้ว
ทำตอนไหนวะ
ไม่ต้องท่องแล้ว
ขออนุญาตพักนะครับ ตอนนี้เรารู้แต่ว่า
มาน้ำแข็ง
เราได้บาร์น้ำแข็งนะครับ เออ
ว้าวน้ำแข็ง
เราไปสุ่ม ตั๋วกันดีกว่าเราไม่รอช้าแล้วโอเค ตัว skill
ให้ skill ด้วยเหรอ
มันให้ตัว skill ไงทุกตัว ดูดีๆ
มี skill ไหม
ล้างเต็ม
มี skill อ่ะ
ว้า เหลือไว้สักใบ
เล่นเลยเล่นเลย
ชึบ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 
ผมดีใจ ไม่ใช่เจมงี้ก็มีพลังอ่ะ
เออแล้วไปที่ทีม อืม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  ตอนนี้ผมเล่นใน iPad นะ นะครับ ซุปเปอร์เล็กจะ
แร่บักถึงเหรอแร่บักถึงเหรอ
นี่ไง skill มันแจกตัว skill ทุกดาวเลยด้วยนะครับเท่าที่ผมรู้มา เออ ถ้าจะไม่ผิดนะ นะครับเออ
ไม่รู้ทีบ
วันนี้เราจะไปอันอันนี้คืออะไรลืม
ี
เราจะรีวิวใหม่ทั้งหมด
กล้องเปลี่ยนไปนิดนึง
กล้องเป็นไปนิดนึงนะครับคือเพราะผมถ่ายใน iPad เออ เห็นไหม เซลัก พี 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 ทีมเซพิเศษหมดอารีนาเข้าได้ตรงนี้เลย
ไม่ต้อง
โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนี้เลยทีเดียว
อัปเกรดแรกอัปเกรด
อืมเราจะมาดูการอัปเกรดกันนะครับ ไม่เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดทีหลัง
แต่ว่าจะลงยังไง โอ้ย
อัพสูงสุดของแรกอย่างเดียวนะครับ เนี่ยมันบอกอัพเซอัพเซเออมันกวนเออฮะเออใช่ใช่ฮะมันกวนอัพเซอัพเซอยู่นั่นแหละเออเออ เออ
ที่ดิพอ
เออ โอเค เหลือสักเจ็ดหมื่น
ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไปขออภัยด้วย
ก็ทำอะไรผิดพลาดไปขอไอพระอภัยด้วยนะครัช โอเค
ครับขอพ่อ
เราจะไปโหมดไหนกันดี
ไม่ขอโทษ
อืม ไอ้พวกนี้เดี๋ยวไปทีหลังนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเริ่มใหม่ถ้าเป็นในอีกเครื่อง Android เครื่องหนึ่งก็จะต่อหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อทำต่อในคลิปนั้นนะ อารีนาอารีนา เป็นด่านแบบนี้นะ เออเท่าที่ผม อันนี้มาอันนี้มาดูในของเพื่อนมาแล้วมันก็จะมีสุ่มของขวัญเหมือนไล่เก็บเศรษฐี ไปเล่นด่านแรก
เอาพักมอขอพัก
นี่
เล่นได้นึงขอพักมอขอพักขอพัก
ไม่ต้องไม่ต้อง จะรีวิวไปเลย อันนี้มันพักไม่ได้ เลือกตัวนะครับ เออเอาให้มาให้มันเลือก แป๊บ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  <coughs> ไม่พอใจ ไม่พอใจวะ
โอ้โห
เอาไปเป็นตัวกัน
เอา เอาทำไม สองดาวหนึ่งดาวเอาทำไม เออไปเถอะมา
มันจะเล่นให้แบบอัตโนมัติ
เราจะเอา
เราจะ
ฮะเล่นด้วยเหรอเล่นด้วยเหรอ
มันจะลงให้อัตโนมัติ ลงได้ทุกตัว ตัวใหม่
ทำไมมันมีข้าวมาแปะตรงนี้กันนะเยอะแยะนี่ ใช้เลือกก็มาแปะกันตรงนี้ได้ทำไม อืม
ตัวแล้วว่าทำมันเราตายอ่ะ
เรากากอยู่นะครับตอนนี้
เออไม่สนใจเพื่อน ใช้เร็วมากเลย
เอาละรู้อย่างเดียวนะครับตอนนี้รู้ ตาย รู้อย่างเดียวนะ ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
จบจบขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ยัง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  ร้านค้าอารีนาบ้าบออะไรไม่รู้ ทีหลัง อะไรที่ทำได้ตอนนี้ทำ พี วี พี ทองแดงเงินทองแพลตินัมเพชรแชมป์
ปกติอ่ะ
โอเค
พรุ่งนี้ก็ให้กู้ให้อีลวกไข่ให้กินแล้วกันนะ
ครับ มา
มาซื้อไข่มาเยอะแยะ
โม
แม่มาก็ แม่มาก็เจียวกินไม่รู้จะทำอะไรก็แล้วมีแกงอยู่ในตู้นะอุ้ย
แพ้
จบเลยยกเลิกไม่เอาแล้ว
ไม่เอานะเพราะยังไงก็รู้ว่าแพ้
มอสขอจบคลิปเพียงเท่านี้
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
ว่าแบบนี้จริงอ่ะปีกปิ้งอ่ะปีกปู
รำคาญ
ปีกเซ็ต
นะครับ
อืม บ่าวน้ำแข็ง บ่าวน้ำแข็ง บ่าวน้ำแข็ง
เฮ้ย
อะไร สิ
What it did?
บ่าว what it did?
เก นะครับขอโทษด้วย What is อ้าวได้ร่างแรก อันนี้ร่างแรก เจมนักล่า
อันสอง
มะม่วงในตู้มีนะ
ครับ
อยากจะกินก็ให้แม่ปอกทำกินเกลือ
ครับ
ครับครับ
ครับตอนนี้เราจะเติมอาวุธกันนะครับ
ตัวไม่ตัวนี้หรอก
ไม่
ในตู้นะมีเยอะแยะมะม่วงมะไอ้สาลี่อะไรเนี่ยลูกพักอ่ะ
ใช้ปัจจุบัน
เราต้องใส่หนึ่งดาวด้วย
กินก็ปอกกิน
ใส่แม่ ใส่ได้อันเดียวอีกเออเออดี
เฮ้ยอะไรอะวัตถุดิบอะไร
แป๊บนึง
เงียบ คือไปตัว เทพซ้ำค่ะ
อัพแล้ว
อ่าเห็นไหมเราเห็นให้ดูอ่ะ
เวลสองแล้วโอเค
นี่
ลองใส่อุปกรณ์ใส่ยังไงอะเออ โจมตีต่อวิ โจมตีทั้งหมด โจมตีกายเวทโจมตี พลังชีวิตพลังป้องกันป้องกันกายเวทป้องกันความเร็วเคลื่อนที่ระยะ คิติคอนสองร้อยโอ้โห การหลบหลีกโอ้โห ไปดู stat หลักกันมันเป็นยังไงทิ่มดับเข้าไปฟุบอือหือ เป็นแบบเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันว่ามีด่านใหม่ไหม อืม
เมื่อกี้อาจเห็นหน้าหนูเต็ม
จริงๆเครื่องผมไป ถึงด่านด่าน นี่ครับเห็นไหม ฟึบ จากสวนของแซลลี่ ไปเป็น ดาวเคราะห์สีเหลือง ฟึบเป็นแบบนี้
ด่านต่อไปด่านต่อไป มีด่านต่อไปด้วย
อ่ะและและด่านต่อไป ทางเข้าซูโมโม ไม่เห็นนะขอโทษด้วยครับ โอเค
ถ่ายทำไม วานแว้นไปบางบ่อ วานแว้นไปบางบ่อสาวๆด่าพ่อนี่พุงบ่อใช่ไหมเนี่ย
อย่าไปสนใจนะครับขอโทษด้วย
ไปไปบาเกะให้ดู
แล้วก็ จะให้ดูหนึ่ง
เร็ว
ครับครับครับ
ไปบาเกะให้ดู
จะแป๊บนึงจะให้ดูมาคิดผมขี้ลืม
เฮ้ย
ไปดูเมื่อกี้ก่อน เผื่อนึกออก
หนึ่งบอ
เผื่อนึกออก มีนึกออกไหมเนี่ย นึกออกไหม นึกออกไหม โอเค จำได้แล้ว
มันมีสามคนเต้นให้คนตั้งคนสองคนนั่งฝั่งนี้ให้คนนั่ง
เราจะเข้าไปที่เพื่อนกันนะครับ โอเค อีเวนเลนเจอร์
อะไร
เชิญแล้วได้อันนี้ก็ครบ
สามสิบเองอะ
สามสิบคนได้ นะถ้าถ้าจะไม่ผิดมันชื่อทิงเกโคนี่ทิงเกอร์เบลเจ็ดดาว
ก็ขอจบเพียงเท่านี้
ตอนนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ หนึ่งหนึ่งที่ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีบ๊ายบายสวัสดีครับ